ในส่วนของการแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ต้องจับตาวันนี้ก็คือการประชุม GBC ค่ะที่ตอนแรกก็คุยกันดิบดีบอกว่าจะประชุมกันที่ไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสอเขาวุ่นอีกแล้วกัมพูชา
อืม
อ้าว
นะส่งจดหมายมาเมื่อวานบอกว่าขอประชุมที่มาเลเซียได้ไหมล่ะแต่ไทยเรายืนยันหนักแน่นค่ะว่าไม่ยังไงก็ต้องประชุมที่จันทบุรีที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
จากกรณีที่ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าฝ่ายเลขานุการของ GBC ฝ่ายกัมพูชาค่ะทำหนังสือแจ้งความประสงค์หารือในวาระพิเศษที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียบอกว่าไม่ขอประชุมที่จันทบุรีที่ไทยได้ไหมเนี่ยนะคะประเด็นนี้นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยยืนยันว่าการประชุมจะต้องจัดขึ้นที่จันทบุรีโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรค่ะโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรในการเดินทางมาประชุมแต่หากกัมพูชามีเงื่อนไขอะไรหากมีการประชุมกันแล้วก็พูดคุยกันได้หมดเลยซึ่งเราก็มีเงื่อนไขของเราแต่ในที่สุดก็ต้องเจรจากันค่ะ
ที่ผมได้รับแจ้งล่าสุดก็คือต้องมาประชุมที่จันทบุรี
อืมเขามีเงื่อนไขอะไรไหมคะเรื่องของ
เราไม่มีเงื่อนไขหรอกครับก็ต้องมาคุยกันนะครับ ก็ เขาจะมีเงื่อนไขอะไรแต่พอมาประชุมแล้วมันทุกอย่างก็ต้องคุยกันได้หมด
อืม
เราก็มี เงื่อนไขของเรา ก็แต่ในส่วนก็คือการพูดคุยเจรจา กันนะครับ
ขณะที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ไทยกัมพูชาได้บอกไทม์ไลน์การประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ที่จะเริ่มวันนี้ค่ะที่จันทบุรีของฝ่ายเลขานุการ GBC ก่อนการประชุมจะประสบความสำเร็จหรือไม่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับฝ่ายกัมพูชาที่จะแสดงความจริงใจด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของทุ่นระเบิดหรืออาวุธสังหารบุคคลไม่ใช่ทำร้ายแค่กำลังพลทหารประชาชนก็ได้รับผลกระทบเป็นสิ่งอันตรายที่ต้องรีบเก็บกู้ค่ะเพราะฉะนั้นฝ่ายกัมพูชาต้องดำเนินการตรงนี้โดยไม่มีข้ออ้างใดๆและในวันที่ 27 ธันวาคมจะเป็นการประชุมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศแต่ผลการประชุมจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับฝ่ายกัมพูชาค่ะขณะที่บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลรัฐมนตรีว่าการ กลาโหมนะคะก็ยืนยันการเจรจาจะละเอียดมากขึ้นเพื่อปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศถึงแม้ว่าหลายประเทศจะแสดงท่าทีเป็นกลางแต่ไม่พบว่ามีประเทศใดออกมาประณามกัมพูชาในกรณีวางทุ่นระเบิดในเขตไทยเลยอะค่ะ
ไม่มีประเทศใดที่มาเข้าข้างเรา สิ่งที่ผมมองอยู่ก็คือ ผมไม่เห็นมีประเทศไหนที่มาประนามกัมพูชาว่าทำไมมาวางทุ่นระเบิด ในเขตของไทยนะครับ แต่ได้แต่มา พูดว่าขอให้ไทยนะครับ ลดการใช้อาวุธนะครับ ลดความรุนแรง ซึ่งตรงนี้ผมทราบแล้ว เพราะฉะนั้นผมมั่นใจแล้วเราเดินประเทศไทยเราเดินมาถูกทางแล้ว เราอยู่กฎหมาย เพราะฉะนั้นกฎหมายนั่นแหละคือ ที่พึ่งของเราได้นะครับกฎหมายระหว่างประเทศผมใช้ความจริงเข้าสู้นะครับในที่สุดแล้วเนี่ยพอ วันเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะเป็นฟุตปรินท์อยู่นะครับจะมันสามารถพิสูจน์ได้เพราะฉะนั้นผมถือหลักตรงนี้นะครับเพราะผมมั่นใจ
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีชี้แจงในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเรื่องเจรจาทวิภาคี GBC ในวันนี้โดยไทยยังคงยึดถือแนวทางว่ากัมพูชาจะต้องแสดงความเสียใจและคำขอโทษต่อสิ่งที่กัมพูชาได้ดำเนินการไปนะคะและหากจะกลับไปสู่ปฏิญญาก็ต้องมาคุยกันในจุดที่ต้องถอนกำลังกันใหม่ค่ะไทยยืนยันว่าจะต้องเป็นจุดที่เราอยู่ณตอนนี้และยังไม่มีความชัดเจนว่าวันนี้ 24 ธันวาคมที่ประชุม GBC จะจบหรือเปล่านะคะเพราะว่าความเห็นระหว่างไทยกัมพูชาก็อย่างที่เราทราบก็ยังไม่ค่อยตรงกันนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ